พี่ๆที่กำลังเตรียมตัวไปเที่ยวภูเขาและน้ำกับน้องสาวมาดูทางนี้ โรงงานแห่งหนึ่งในเยอรมนีกำลังจัดการกับไฟฉายความสว่างสูง ความสว่างมากกว่าดวงไฟหน้ารถใหญ่ขโมยเห็นแล้วตกใจแน่นอน ไฟฉายปรับโฟกัสแบบยืดหดได้ การใช้งานกลางแจ้งเป็นอย่างไร เรามาดูกัน เริ่มจากการส่องระยะไกล ไกลพอและชัดเจนพอ ต่อไปดูไฟกระจาย กลมและสว่าง คลิกที่ลิงก์ด้านล่างราคายังไม่ถึงนี้ พี่ที่ชอบรีบเข้ามานะคะ
ไม่ว่าคุณจะต้องใช้ไฟฉายบ่อยแค่ไหน ฉันแนะนำให้คุณซื้ออันนี้ ไฟฉายแรงสูงสำหรับใช้ในบ้านแบบ 3 ใน 1 เดียว ใช้หลอดไฟนำเข้าจากต่างประเทศ ใช้ได้ทั้งในร่มและกลางแจ้งอย่างง่ายดาย แสงส่องไกลพิเศษ ชัดเจนและคมชัด สินค้าขายดีราคาคุ้มค่า ใครที่ต้องการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ ความสว่างสูงสำหรับการส่องสว่างกลางแจ้ง ระยะทางไกล และยังเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่จำเป็น ทนทานไม่แตกหักง่าย แบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงในตัว ใช้งานได้นานตลอดทั้งวัน ขนาดเล็กพกพาสะดวก มีโหมดแสงหลายแบบให้เลือก ตอบสนองความต้องการในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าพี่ๆจะออกไปข้างนอก หรือคุณผู้หญิงเดินทางตอนกลางคืน พกมันไปด้วยเหมาะมาก เราคือโรงงานผลิตขายราคาสมเหตุสมผล
ต้องการไฟสว่าง ไม่จำเป็นต้องใหญ่ เรามาดูไฟฉายตัวนี้ที่อยู่ในมือฉัน การใช้งานกลางแจ้งของมัน นี่คือแสงระยะไกล ดึงหัวไฟกลับมาเป็นไฟกระจาย ความสว่างนี้ทำให้คุณประทับใจไหม
สั่งซื้อตอนนี้ราคาจากโรงงานโดยตรง ใครที่ชอบอย่าลังเล สินค้าดีมีน้อย รีบสั่งซื้อเลย
ราคานี้คุ้มเวอร์ รีบซื้อรีบซื้อ มีโปรไม่ซื้อ ไม่มีโปรบ่นแพง ซื้อแพงคืนได้ ใช้ไม่ดีคืนได้ อารมณ์ไม่ดีคืนได้ โรงงานผลิตมั่นใจขนาดนี้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย